กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้ายายหวีพาเลาะ LIFESTYLE พี่น้อง เข้าครัวทำซุปบักมี่พี่น้อง ซุปบักมี่ใส่ในบักงาหอมๆพี่น้องมี่กันในกระป๋องเลยจ้าพี่น้อง ก็ขัวงา ขัวงาจ้าต้มบักมี่บักมี่มันเปื่อยดีไปแล้วจ้าพี่น้อง เราก็เอามาแค่ ขัวหัวหอม กระเทียมพริกเนาะพี่น้องเนาะ ในบักงาก็บ่ต้องคิดยากพี่น้อง พี่น้องก็เอาใส่ไมโครเวฟเลยจ้า สองนาทีสามนาที ขัวนั่นสั่นจ้าง่ายๆพี่น้องทุกวันนี้สะดวกสบายจ้า แล้วก็ตำในบักงาหอมๆพี่น้อง ตำในบักงาหอมๆจ้า จ้าพี่น้องปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าเท่านั้นพี่น้อง น้ำปลาร้าบางท่านเพิ่นสิป่นใส่ปลาก็ได้เนาะยายหวีบ่ป่นใส่จ้าพี่น้อง ป่นแต่ซุปบักมี่ได้จ้า เพราะว่าในบักงาก็หอมพี่น้อง ยายหวีก็สิกินกับ ต้มไส้หมูพี่น้องซื้อไส้หมูมา จ้าพี่น้อง ตำแดงๆจักหน้อยก็เนาะ จ้าพี่น้องเดี๋ยวยายหวีสิไปจัดจานให้เบิ่งจ้าพี่น้องโอเคเนาะจ้าเนาะง่ายๆจ้า ใส่ผงชูรสแล้วก็น้ำปลาร้าเหยาะแค่นั้นนัวแล้วจ้าพี่น้อง หอมในบักงาจ้าน้องมาเรียบร้อยจ้าซุปบักมี่พี่น้อง ซุปบักมี่ใส่ในบักงาซุปขนุนจ้าพี่น้องซุปแบบอีสานอีสานบ้านเฮาเลยจ้า น้ำปลาร้านัวงาขัวหอมๆพี่น้อง เอาเข้าไมโครเวฟจ้างา บ่ต้องขัวมันฉุนขัว ผักกับก็มี บักเขือบักแข้งเฮานี่แหละจ้าพี่น้อง ไอพี่ก็มีปาปริก้าอยู่หน่อยนึงอยู่จ้าบ่แน่เอาออกมาล้างอยู่ ก็ผักอีเลิศจ้าพี่น้องผักอีเลิศตั้งแต่พูน หลายวันแล้ว ผักอีเลิศไว้กินกับจ้าแล้วก็ แค่นี้ก็พอจ้าใส่หมูยายบีบ่ทันได้ซอยอยู่เดี๋ยวสิเฮ็ดอีกคลิปนึงจ้าใส่หมู <coughs> ขออภัยจ้า ใส่หมูอั่น สงสัยสิเป็นใส่ขมมันอยู่พี่น้องมันขมๆอยู่จ้า ยายบีก็เฮ็ดแจ่ว จุพร้อมกินกับซุปบักมี่เฮานี่พี่น้องเอ้ย คิดฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ กลับก็ยากจ้ากลับก็มันก็กลับได้พี่น้องแต่ว่าเราต้องทำเราทำงานเนาะทั่วสิลาพักร้อนได้พี่น้อง พักร้อนก็ต้องลาก่อนเดือน ไออาทิตย์เดือนหนึ่งจ้าเขียนใบพักร้อนลาก่อนแจ้งเขาก่อน แจ้งเขาก็หาคนงานบัดนี้เราก็ยากแล้วนำทำงานแต่สิไปเดือดเดินเรื่องเอกสารอีกเนาะมันบ่จ้า เอาให้มัน ไอ้ทุเลาทุเลาลงก่อนจ้าจังสิยายหวีจังสิกลับคือกันจ้าสามปีแล้วพี่น้องบ่ได้กลับบ้านหาลูกหาเต้าเลย จ้าพี่น้องมา บอกยาวจ้าเพราะว่าซุปบักมี่คิดฮอดบ้านเนาะพ่อลุงแม่ป้า บอกให้เฮ็ดซุปบักมี่พี่น้อง เบิดเมืองละจ้าซุปบักมี่ มามาจ้าพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้าเด้อ กินข้าวกับซุปบักมี่มันยายหวีจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะสวัสดีจ้า